สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลง mod ซับภาษาไทย Metal Gear Solid V นะครับภาคห้านะครับ The Phantom Pain นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับ mod ภาษาไทยเป็น mod ซับภาษาไทยนะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้จาก Nexus Mod นะครับลิงก์ก็อยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ แนะนำให้ดาวน์โหลดผ่านตรง Nexus Mod นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ จากเพจนะครับ ไม่เมาไม่แปลนะครับ ผู้ทำ mod ซับภาษาไทยของเกม Metal Gear นะครับ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ ตรงตรง ลิงก์นะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กด ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ โดยเวอร์ชั่นตัวนี้ ผู้พัฒนาบอกว่าอาจจะไม่เด้งแล้วนะครับ แต่ผมลองอยู่ มันก็ยังมีบางจุดที่ยังเด้งอยู่นะครับ เมื่อเข้าเมนูไปนะครับ เมื่อเอาไฟล์ตัวนี้ไปวางไว้ในโฟลเดอร์ให้ถูกต้องนะครับ ขนาดไฟล์อยู่อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบนะครับ ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ เมกนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมานะครับ ก็แตกซิปไปวางตรงห้องของเกม Metal Gear ให้ถูกต้องนะครับ เมื่อ อ่าผมดาวน์โหลดไปก่อนแล้วกันนะครับอ่าเราลองให้ดูนะครับ เมื่อดาวน์โหลดนะครับ ก็เลือก slow download ตรงนี้นะผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ ไฟล์ก็จะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยไฟล์จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นไฟล์ zip อยู่ที่ สี่ร้อยเนี่ยนะครับ สี่ร้อยสามสิบ เมกนะครับ ถอด zip มามันก็จะชื่อโฟลเดอร์ว่า master ตัวนี้นะครับ ให้เราไปที่ ตัวโฟลเดอร์เกมที่เก็บเกม Metal Gear เลยนะครับ คลิกขวามาที่คลังนะครับ มาที่คลังนะครับ แล้วก็คลิกขวาตรง Steam นะครับ ถ้าเกิดสำหรับท่านไหนที่ไม่รู้ว่าเราเก็บเกมไว้ตรงห้องไหนนะครับ มาที่ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ อ่า ก็จะขึ้นโฟลเดอร์นี้มาเลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ที่เรา แตกซิปนะครับ ตรงนี้ อ่า ให้เราแตกซิป นะครับ แล้วก็ จับ ตัวโฟลเดอร์ที่แตกซิปชื่อชื่อ master นะครับ ไปวางทับไว้กับ ในห้องโฟลเดอร์ใน ห้องที่เก็บเกมนะครับ อ่า ก็ วางทับไหมวางทับนะครับ อ่า เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลง mod ซับภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ลองเข้าไปในเกมเลยครับ อ่าลองเข้าในเกมนะครับ มาตรงหน้านี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ก็ มาที่เมนู Option นะครับ หลังจากนั้นมาที่ Display Setting นะครับ ตรงนี้ Language Select นะครับ ให้เลือกเป็นภาษาจีนนะครับ นี่ตรงนี้ชนิดนะครับ แล้วกดโอเค เยสนะครับ เปลี่ยนไหมอ่ะตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับ ภาษาไทย เมนูก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาเล่นไปสักพักหรือว่าเข้าไปตรงเมนูไหนแล้วมันเด้งนะครับ ก็ให้เราเข้ามาในเกมแล้วเปลี่ยนให้เป็นเมนูภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ยังมีบางจุดที่ยังเด้งอยู่นะครับ ขึ้นมาเป็นภาษาจีนบางอันนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว สิ
Please select a landing zone.
ตรงนี้เมนูเป็นภาษา
Deploying.
ก็ยังไงคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านไหนมีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตรงคอมเมนต์นะครับ ตรงไฟล์ดาวน์โหลดก็ตรง description นะครับ ให้แนะนำไปให้ไปดาวน์โหลดผ่าน Nexus Mod นะครับ ผู้พัฒนาจะได้ donate ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Development complete.
ศัตรูด้วย
Be careful down there, boy.